เราตังค์กับ1,500มึงซื้ออาร์ม โอ้โห รีบไปเลยเดี๋ยวกูเสียดายเดี๋ยวกูเอาคืนอีกไป1,500ไป
ได้ครับจ้า
เอาอันไหน
อันนี้นะพี่
สวยหรือเปล่า มีมาให้หลอกทุกวันนะพวกมึงเนี่ย โพสต์ขายไข่เก่าไปก็มาซื้อ
เออวันนี้มาจัดอาร์มแล้ว
เอาแล้วมึงไม่ได้ดูอันเนี้ยตอนแรกอ่ะมึงดูอันในกองไม่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ จะเอาอันนี้ แหมขายในกองเก่าให้อันละ200ไม่เอา
อ๋อเอานี่เลย
เอาอันสวยซะด้วยนี่มีหางปงหางปลาครบ
ครบ
เฟี้ยวเลย พี่ไม่ค่อยได้ใส่
แทบไม่มีรอยเลย
เออเย็นนี้ใหม่ดีกว่าเนี่ย
ไม่
เอามาจากไหนเนี่ยนี่อันใส่ติดรถมามั้งเนี่ย
อะไร ติดรถลูกค้ามานานแล้ว
โอ้ เท่าไหร่อะ เอาครับ เดี๋ยวยังเลย
มีอยู่1,500ครับ
มีเท่าไหร่นะ
1,500ครับ
โอ้โห1,500จะพอไหมเล่ามึงมาซื้ออาร์มบางทีมึงเราตังค์กับ1,500มึงซื้ออาร์ม โอ้โห มึงจะมาหลอกกูเนี่ย โอ้โห กูขายอยู่ตั้ง3,200ตอนเนี้ยมันของหนุ่ยเห็นไหมเนี่ย3,200โอ้ยยังมีตังค์กับ1,500จะมาซื้ออาร์มกู
เท่าไหร่ โอ้ ขาดทุนยับเลยมือสองเลยดีเรื่องอะ
หาย มือสองอะกูเอา2,500พอป่ะมีตังค์พอป่ะ
มีอยู่1,500ครับ
โอ้โหจบเลยนี่กู
ขาดทุนยับเลย
หายเอา1,500กับ1,500จิบหายโอ้โหกูนี่ขายพวกมึงนี่กูขาดทุนตลอดเลยเนี่ย มึงไม่คิดจะให้กูได้กำไรมาดูอาร์มอันละ200ไม่เอาแต่วันนี้ แต่อันนี้อาร์มแบบมียี่ห้อเลยผมใช้อยู่อันเนี้ย
ใส่รถแข่งอยู่อะไรเนี่ย
มี1,500กูน้ำตาไหลเลยเอาไปเถอะรีบไปเลยเดี๋ยวกูนี่ รีบไปเลยเดี๋ยวกูเสียดายเดี๋ยวกูเอาคืนอีกไป1,500พวกมึงนี่
เออมาซื้ออาร์มพ่อมึงอะ อ๋อขับรถดีๆ
เงินนี่มันหอมจริง